넷마블.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ I am Get Richer นะครับผมรายการสำหรับคนรักเกมเศรษฐีนะครับผมแนะนำตัวก่อนนะครับผมชื่อณนะครับผม ก็เล่นเกมเศรษฐีมา โอ้ครั้งแรกก็อีเวนต์ โอดินนะครับก็ประมาณไปเช็คดูแล้วประมาณ4ปีที่แล้วนะครับตอนนี้ก็ประมาณ อีเวนต์โอดินประมาณมกรา60นะครับตอนนี้ก็เล่นมา4ปีแล้วเนาะประมาณ4ปีกว่าแล้วแต่ว่าปีที่แล้วครับ แอบนอกใจเกมเศรษฐีนะไปติด ROV แทนนะครับก็ หยุดเล่นไปปีนึงครับโอ้โหกลับมาปีนี้ งงไปหมดเลยเดือดมากครับเกมเศรษฐีเดือดมากนะครับ ก็พยายามตามไม่ทันอยู่นะครับล่าสุดก็เสียตังไปกับอีเวนต์เลหลังหมวกไทเทนะครับ คือ โห จะบอกว่าปีที่เริ่มเล่นกับปีนี้เนี่ย ความดุเดือดในการเล่นต่างกันไหม บอกเลยว่าต่างกันมากต่างกันมากนะครับ คือแบบว่าโหปีนี้มันจะ เดือดอะไรขนาดนั้นนะครับ อ่ะณเวลาที่ถ่ายคลิปตอนนี้ เป็นเวลา เท่าไหร่ละ สองทุ่มครึ่ง นะครับซึ่ง วันนี้ ภารกิจรายวัน ของผมเหลือ อะไรบ้างเนี่ย แชมเปี้ยนลีกกับSurvival นะครับ เดี๋ยวเราไป ลุยกันดีกว่านะครับตัวละครที่ผมจะใช้ตอนนี้นะครับ นี่ Dark Rain ครับ Dark Rain นะฮะ ซึ่งได้มาตอนอีเวนต์ White Rain นะครับ ก็จริงๆแล้วก็แอบตอนแรกแอบปันใจเฮ้ยปุ๊บแรกโห White Rain เท่ว่ะแล้วเห็น Dark Rain แล้วเนี่ยคือ สู้ไม่ได้อะถึงขนาดต้องไปตั้งกระทู้เลยนะว่าเราจะมีวิธีการจัดการ Dark Rain ยังไง เพราะตอนนั้นไม่มีหมวกไทเทนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็สามารถรับมือกับ Dark Rain ได้แล้วและในที่สุด เราก็ได้ Dark Rain นะครับมาครอบครองนะครับมีหรือที่เราจะพลาดนะครับตอนนี้ buff ก็ยังอยู่นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ เราไปลุย Champions League นะครับแผนที่วันนี้เป็นแผนที่ ร้านค้าลูกกวาดนะครับก็ถือว่า Dark Rain สบายๆเดี๋ยวไปขึ้นอยู่กับว่าเราจะเจอใครด้วยนะครับ ตอนนี้ยอมให้เลยคือยอมให้ หนูเอื้อยฮะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
โอเคเราเจอ Golden Karen นะครับ
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก ทอยลูกเต๋าเลยยินดีต้อนรับ็สู่ไลน์เกมเศรษฐี
แต่ถ้าประมาทก แพ้ได้เนาะ Golden Karen โอเคเราได้เล่นคนแรกนะสำรวจเขาก่อนโอ้สบาย ป้องกัน1ชั้น
Double 10
โอเคครับเปิดสวยเปิดสวยเปิดมาปุ๊บสร้างเกาะแล้วครับ
การได้มาสำเร็จ
ถือว่าสวยถือว่าสวย เกาะอีกหนึ่งชั้นโอ้เกาะอีกชั้นผมบอกเลยว่า รองเท้าป้องกันเนี่ย นานๆนะครับที่ทอยเต่าครั้งแรกปุ๊บแล้วจะติด2ชั้นเลยนะครับมาเราอย่างนั้นเลยเราไปอีกเลนนึงดีกว่าครับ
ตาฉันแล้ว Double 12
สบายๆครับตานี้บอกเลยว่าสบายมาก เกราะก็สร้างแล้ว
การได้มาสำเร็จ
หมวกไทเทก็มี2ชั้นนะครับ โอ้โหออกรัวๆเลยว่ะเฮ้ย เว้ยเฮ้ย เหมือนมันจะรู้ว่าเราจะออกรายการ จิ้มผิดนะจิ้มผิดจิ้มถูกอ่ะ
ตาฉันแล้ว
โอ้โห
11
จะบอกว่าดอกแบบนี้นะ ไม่ได้มีบ่อยนะ จิ้ม11ออก11เนี่ย
การได้มาสำเร็จ
โอเคครับ ถือว่าเปิดสวยครับออกทุกอย่างครับโอ้เหมือนมันรู้เลยว่ามันจะต้องออกรายการเนี่ยเฮ้ย ไม่ออกทุกอย่างเลยว่ะ
กรุณาเลือกฟังก์ชันพิเศษ
ล่อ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  ล่อตีนล่อตีนนะฮะ จริงๆเราควรจะจริงๆแล้วนะ ถ้าเจอโกลเด้นคาเรนเราควรจะหนีไปไม่ให้ระยะที่มันเดินผ่านเราได้นะครับแต่ว่านี่มัน turn แรกก็ ชิวๆชิวๆ ชิวอยู่
Double 4
เอาละครับ นางต้องคิดกำจัดเราแน่ๆหรืออีกใจหนึ่งนางก็จะแบบว่าฮ่า Dark Lane อีกแล้ว
ขโมยสำเร็จ
นะเหมือนผมก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมี Dark Lane แล้วก็ ฮ่า Dark Lane อีกแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้เล่น Dark Lane เองแล้วก็ สบายใจไป ช้าช้าช้า เน็ตอะไรเนี่ยเน็ตโมเด็มมะเนี่ยฮะ ตัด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  เฮ้ยเขานานมากเลยว่ะ หลับก่อนได้ไหม อันนี้อาการแบบนี้คือเน็ตเขาหลุดไปแล้ว แน่นอนเลย เดี๋ยวสักพักจะขึ้น auto เรียบร้อย auto ไปแล้วครับ
10
เสียใจด้วยนะ
ชิโย
เรียบร้อยครับ
ตาฉันแล้ว
ไปรีเน็ตก่อนนะ งั้นผมขออนุญาตนะครับคุณโกลเด้นคาเรน
9
ผมขออนุญาต ฟันคุณปั๊บ โอ้เขามีป้องกันเขามีป้องกัน
กรุณาเลือกฟังก์ชันพิเศษ
ข้อเสียของดักเลนก็คือว่าถ้ามันใช้ skill ที่เป็นโจมตีซึ่งตอนนี้มี buff ใช่ไหม buff ในการเรียกมาใช่ปะถ้ามันเรียกไปแล้วหรือว่าฟันดาบไปแล้วอะ
3
skill โจมตีอย่างอื่นมันจะไม่ออกเลยนะครับจริงๆอันนี้ใส่นี่ใส่โอ่งมา โอ่งแม่นาคมา ถ้าโอ่งแม่นาคลงก่อนอะ ลงก่อน skill ดักเลนหรือว่าออกก่อน buff นะ
ได้มาสำเร็จ
สามารถ
ชิโย
ภายในการทอยเต๋าหนึ่งครั้งสามารถโจมตีได้หลายทีนะ
ตาฉันแล้ว
ก็ไปอย่างนี้แหละ นี่สังเกตเห็นไหมครับอันนี้โอ่งออกก่อนนะโอ่งออกก่อน ปึ๊บ
ขโมยสำเร็จ
ถ้าสมมุติว่ามี turn ต่อ เขาน่าจะกู้ก่อนเพราะเป็น auto
ยอด
เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับว่าเมื่อกี้เราไอ้นี่ไปแล้วเนาะ เราโอ่งไปแล้วใช่ไหม
เวลาเลือกฟังก์ชันพิเศษ
แต่ว่าเราจะสามารถฟันดาบได้ ปึ๊บ ปั๊บ เขาเป็นโอ่งอีกทีหนึ่งเหรอ อันนี้ก็คือ skill ฟันดาบเราที่ออก
Double 2
ปั๊บโอเคเรียบร้อยจบเกม
ขโมยสำเร็จ ยอด ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
ครับ ก็เสียใจแทน คุณโกลเด้นคาเรนด้วยนะครับ โอเคครับ ไปต่อดีกว่า Survival ที่ชอบทำก็คืออะไรครับทุกคนเหมือนกันหมดนะครับปล่อย auto ครับ <laughs> อันนี้ทดลองแล้วครับ ทดลองแล้วว่า Survival เนี่ย
มาดูกันว่าใคร
ปล่อย auto เล่นดีกว่าทอยเอง นะครับคือถ้าเล่นเองอ่ะ มันจะไปได้ไม่เกินด่าน3
ได้เล่นเป็นคนที่
ทุกทีเลยนะครับด่าน3ปุ๊บเดี๋ยวก็เจอ อะไรนะยมทูตเหรอ ไม่ก็ฟ้าผ่าถ้าเล่นเองนะแต่ถ้าปล่อย auto นะโอ้ไปถึงนู่นน่ะด่านที่4ตลอดอะนะครับ แต่อันนี้ก็เดี๋ยวเราเล่นเองแล้วกัน ครับอาการนี้คือปล่อย auto แน่นอนครับ
8
เนี่ยครับถ้าเกิดว่า เราปล่อย auto ไว้อะ มาขึ้น auto แล้ว
5
คือมันยังไงยังไงยังไงมันก็จะเหมือนรอให้หมดเกจก่อน แล้วก็ค่อยทอยต่อ
Double 12
ถ้าปล่อย auto นะ
7
เราจะเล่นไหมเราจะงัดไหม งัดซะหน่อยดีกว่าเนาะ
Double 12 12 9ตาฉันแล้ว
โอ้ยทอย3โอ้ทอย3ก็ยังไปต่อนะ อ่ะงั้นเราเล่นงัดกับมันซะหน่อย ปั๊บ
Double 12 ที่ตาฉันแล้ว
ผมเดาที่1อ่ะผมเดาที่1ได้ไหม8
8
12
Double 12
ชอบการทอยเต่าในด่านอันนี้มากเลยอ่ะ เอา9แล้วกัน ฮ่าฮ่าเห็นเลยว่า10
Double 10
เอาแต่ก็ที่1นะแต่ก็ที่1โอเค ไม่ยื้อเกมให้คนอื่นเขา
จบรอบ เริ่มรอบที่สอง
แล้วโยมมาทูต เกลียดมันมากเลยเกลียดมันมากเลยเพราะว่าด่านนี้มันแบบ ทอยเต่าเรียบร้อยคนแรกด้วย11 9เรียบร้อย
9
แล้วจบเกมแล้ว ขึ้นอยู่กับคนอื่นจะมาตายแทนหรือเปล่า แล้วไม่มีใครออโต้เลยนะทุกคนเล่นจริงหมดเลยนะ
2
จริงหรือเปล่าเนี่ยนั่นไงนั่นไงนั่นไง รอแหละเขารอแล้ว
7
อ้าวมาตายด้วยกันเหรอจ๊ะกูยง อ่ะพีเค ว่าไง
Double 8
อ่ะจ้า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 พี่เคจะตายแทนพวกเราไหม พี่เคจะว่าไง พี่เคทอยหนีไปแล้วนะครับเรียบร้อย
12
แปลว่า กูยงเราสองคนใครสักคนหนึ่งแหละ ใครสักคนหนึ่งแหละ ไม่ใช่เราด้วยนะฮะ เราทอย3ดีกว่า 3โอเครอดรอดรอดว่ะรอดว่ะ ป้าบพี่ครูยงไปแล้วฮะบ๊ายบาย งัดกับพี่เคนะครับ อ่ะพี่เค เอางี้ใช่ไหมพี่เอางี้ใช่ไหมเออ
6กรุณาเลือกฝ่ายตรงข้าม
คือเมื่อกี้ถ้าไม่ตกตรงเนี้ยนะ ชนะแล้วอ่ะ
Double
เนี่ยพี่เคได้โอกาสเลย เนี่ยถึงบอกว่าเกลียดด่านนี้มากเลย ความแม่นอยู่ไหนอ่ะ
4ตาฉันแล้ว
นั่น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  เอาไงดีวะ3จ้าเรียบร้อย เกลียดด่านนี้ เกลียดในความทอยไม่แม่นของมันมากเลย
9
ควบคุมอะไรไม่ได้เลย ดูดิเมื่อกี้ แอะ โอเคฮะ แต่ยังได้ไปรอบต่อไปอยู่ มาแข่งกันระบายสีกันแล้ว ด่านอื่นมันทอยไม่แม่นเลยอ่ะมันแบบ เนี่ยทอย12ออก9
7
เนี่ยพี่เคหยิบถังสีละป้าบ
ตาฉันแล้ว
แกล้งพี่เคเขาหน่อย ไม่ได้ด้วย
12ตาฉันแล้ว
เนี่ย
5
แน่
2
แน่ หยิบถังสีชนะไปเลย
8
โอ้หยิบไม่ได้เหมือนกันนะครับ
ตาฉันแล้ว
โอ้โหทอยแม่นทอยแม่น ปั๊บ เอาไงดีเราดักทางเขาก่อนดีกว่า ดักทางเขาก่อน ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมแน่เขาก็ไม่ยอมนะเขาก็ไม่ยอม
ตาฉันแล้ว7
แต่เราก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะเราถอยไม่แม่น
8
นั่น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 
ตาฉันแล้ว
ทอย12ไปก่อนแล้วกัน โอเคออกด้วย
12ตาฉันแล้ว11
เพื่อ ตอนนี้เรา เสียเปรียบอยู่นะครับเพราะว่าเขาได้สองช่องติดแล้วอะ เรายังไม่มี2ช่องติดเลย ผมไม่มีทางสีใกล้ๆบ้างเลยเราได้2ช่องติดบ้างละ พี่เคเขาบอกว่ามันจะจริงจังเลยกับเกมนี้นักหนาวะไม่ได้นะครับอ๋อเขาได้3ช่องแล้ว ดักทางเขาก่อนดีไหม ดักทางเขาก่อน กวนประสาทเขาไปก่อนโอ้ดักทางไม่ได้ ดักทางดักทาง พี่เคบอกมึงจะเอาอะไรกับเกมนี้นักหนาว นั่นเขาได้ถังสีแล้วโอ้โห แล้วไงต่อพี่ ทอยโอ้โหทอยได้อ่ะ
2
โอเคเกมนี้คือถ้าใครทอยได้คือจบเลยอ่ะ แล้วเราทอยไม่เคยได้เลยนะครับ กรณีนี้พยายามว่าผมกดอะไรบ้างนะ โอเคเท่านี้
เกือบชนะแล้วเชียว
จบ นะ whatever เลยฮะภารกิจรายวันจบ รับเพชร สบายจุยนอนหลับฝันดี ภาพ โอเคครับ เท่านี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ครับเป็นวันแรกก็พอเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับรายการ I am Get Richer นะครับ โอเค เดี๋ยวก่อนจบรายการครับ เดี๋ยวผมบอกไอเดียนิดนึงว่าคอนเซปต์ การตั้งชื่อรายการของผมนะครับจริงๆแล้วก็ คิดไว้สองชื่อฮะ Get Richer กับ Get Richian นะครับ แต่ว่า Get Richian ค่อนข้างสะกดยากครับเดี๋ยวขึ้นคำสะกดให้ดู นี่แบบนี้นะครับ ก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะงั้นเอา Get Richer แล้วกัน เพราะฉะนั้นมันก็จะมี 2 ความหมายนะครับ ก็คือ ความหมายโดยตรงเลย คือแปลว่าทำให้รวยขึ้นนะครับ ซึ่งมันก็เหมาะกับพวกเกมเศรษฐี อย่างเรานะครับ ที่เล่นเกมเศรษฐีเราก็แบบ อยากจะได้ Marble เยอะๆ ใช่ไหมในเกมนะ Get Richer นะครับ กับอีกความหมายหนึ่งนะครับ นี่เป็นความหมายที่ผมตั้งขึ้นมาเองก็คือพวกเรานะครับ ชาว นักเล่นเกมเศรษฐีทั้งหลายนะครับ เราก็จะเป็น Get Richer นะครับ ก็ อยากรู้จักกับ Get Richer ทุกคนนะครับ ก็เกมนี้ถือว่าคนเล่นไม่ค่อยเยอะมากนะครับ ถ้าเทียบกับมันไม่ได้บูมเหมือนกับเกมอื่นๆ แต่ว่า มันก็มีเสน่ห์ในตัวของมันนะครับ เกมบ้าอะไรไม่รู้สุ่มยันไอเทมจนถึงการเล่นเกมนะฮะ ก็ถือว่ามีสีสันดีนะครับ ก็ติดครับยอมรับติด โหไม่เคยเติมเกมอะไรหนักขนาดนี้นะครับ เงินไม่มีกินข้าวนะ แต่เติมเกมนี้ได้นะครับ ก็วันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยติดตามดูนะครับว่า ผมจะมีเนื้อหาอะไรมาเสนอต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ